ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ชาว YouTube นะครับนี่คือผลจากการที่เรา ขนฟางมานะครับท่านก็จะได้ทำการ ปลูกับพื้นนะครับถ้าไปดูคลิปเก่าๆครับก็จะเห็นกองฟางที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะทำการ ปูฟางปูอะไรเพื่อให้เป็นที่นั่งที่ ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์นะครับส่วนนี้เป็นส่วนของพระภิกษุสงฆ์นะครับ แต่ถ้าเป็นส่วน ข้างบนข้างในจะเป็นอีกส่วนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ ญาติโยมแม่ชีแม่ขาวแต่ข้างในนี้จะเป็นส่วนของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่จะเข้ามาทำการเข้าปริวาสกรรมนะครับ นะครับ ตอนนี้พระภิกษุยังไม่มาเราก็จะเดินมั่วนะครับเพราะว่าคุณสุนัขเจ้าของที่เขา <laughs> หวงมากๆนะครับกับการที่ จะได้พบเจอกับคนที่เดินมั่วนะครับ <laughs> นี่นะครับ ผลของการที่เรา ช่วยๆกันในการขนฟางมาช่วยๆกันในการที่จะเตรียมพื้นที่เตรียมอะไรหลายอย่างนะครับ กับการที่ จะทำในหลายอย่างเพื่อที่จะให้พระภิกษุสงฆ์ได้นั่งได้อาศัย ซึ่งทุกวันนี้จะไม่มีการปากลางกฎเหมือนอดีตนะครับในอดีตจะเป็นการกางกฎนะครับ แต่ทุกวันนี้ เป็นการกางเต็นท์ซะมากกว่านะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งแต่ละคราวมันก็จะยังมีอยู่นะครับครับส่วนที่เหลือก็ยังไม่เสร็จนะครับกองฟางยังมีอยู่ครับ นะครับกองฟางยังมีเพียบอยู่นะครับ ในการที่จะนำมาปูนำมา เป็นที่ปฏิบัติธรรม ครับของพระภิกษุสงฆ์ครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็น ส่วนที่ต้อง ปูให้ นิ่มปูให้ พร้อมในการที่จะทำครับ ซึ่งตามปกติแถวนี้เขาจะเรียกว่าโซนของป่าช้า <laughs> นะครับ ซึ่งเป็นโซนของหลังเมรุ นะครับในวัดใน โซนนี้นะครับการที่เราจะ ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์นะครับ เดี๋ยว คอยไปดูส่วนของแม่ชีส่วนของ ญาติโยม สถานที่ฟังเทศน์ฟังธรรมกันต่อไปนะครับกับการที่ ได้เข้ามาในการ ทำบุญนะครับ โอ้เห็นไหม นั่นเห็นไหม ดูเขาสิ <laughs> เขาก็จะมาอย่างนี้นะครับ <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าที่ครับเฮ้ย อย่ายุ่งอย่ายุ่ง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นี่ครับเจ้าถิ่นเขา <laughs> ต้องมีการถือไม้เรียวกันสักหน่อยครับกับการที่ได้พบเจอกับเจ้าที่เดี๋ยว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  จองดีนักจองดีนัก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เกินไปแล้ว อยากถือไม่แสมันบ่ ฮะ นี่ครับ ชาวบ้านเขาก็จะบอกว่า ในวัดมีหมามีสุนัขเยอะนะครับแต่ว่า ความเป็นจริงก็คือว่า มีคนนำมาเลี้ยงแล้วก็ตัวเองเลี้ยงไม่ไหวครับก็มาปล่อยกับวัดปล่อยกับวา ถ้าเขามาอยู่ตามธรรมชาติในวัดในวาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาเรียกว่ามาเป็นเจ้าของของวัดในการที่จะดูแล ความเรียบร้อยในวัดนะครับ <laughs> ก็จะหวงบ้างเล็กน้อยครับ ตัวนี้คือตัวเจ้าแม่เนี่ย เจ้าแม่นะครับตัวนี้ที่กัด คน กัดพระด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับตัวนี้ <laughs> ถ้าไม่ระวังจริงๆตัวนี้ก็สำคัญนะครับไม่ใช่เห่าธรรมดานะครับเอาจะกัดด้วยนะครับ การที่ทำนะครับเดี๋ยวครับไปดูข้างหน้าครับนะครับเป็นส่วนที่เป็น โซนนี้เป็นโซนของการ ฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ ดูอาสนะครับ ดู ที่ขึ้น ธรรมาสน์เทศน์ของพระภิกษุสงฆ์นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นพิธีการนะครับเป็นที่ที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ส่วนทางนี้ ก็คงจะได้กางเต็นท์ทางหน้าหน่อยหน่อยนึงนะครับแต่ส่วนนี้ก็จะเป็นการ ปูฟางเอาไว้ เพื่อเป็นที่นั่งของ แม่ชีทั้งหลายนะครับในส่วนของนี้ครับ ต้นไม้พวกนี้เป็นของเจ้าวาดท่านมาปลูกเอาใหม่นะครับ ในต้นไม้ในอดีตจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เมื่อก่อนนี้มันเป็นส่วนที่อาจจะแล้งบ้างอาจจะอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินะครับแต่ว่า ก็ท่านเจ้าวาดชอบ ป่าท่านก็เลยเอาต้นไม้มาปลูกเพื่อให้เป็นร่มเงาให้กับคนที่เข้ามานั่งให้กับคนที่เข้ามาใช้สอยใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ว่าไปครับในแต่ละครั้งแต่ละคราว ของการจัดพิธีการทำพิธีการต่างๆนะครับในวัดนะครับ เมื่อก่อนแต่แถวนี้จะเป็นที่โล่งนะครับ ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรครับ จะมีเฉพาะ เดี๋ยวจะหาให้ดูว่าต้นไหนเก่าที่สุดนะครับ นี่ครับต้นนี้ครับเก่าที่สุด จะมีอยู่ต้นเดียวนะครับตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ บ้านผมเรียกบักสมมอนะครับเนี่ย และต้นนี้อร่อยที่สุดด้วยนะครับเนี่ย แต่จะเป็นลูกเล็ก เท่านิ้วโป้งมือเนี่ยลูกเล็กแต่มันจะอร่อยครับ มันจะเปรี้ยวอมหวานพอดีพอดีนะครับกับบักสมอบักสมอ บ้านเฮา ลูกคงจะไม่มีแล้วครับเพราะว่าปีนี้ไม่ดกนะครับ มันก็จะเป็นธรรมชาติอย่างนี้ครับการกับสถานที่ของ การที่จะอยู่ การที่จะทำนะครับ เอาฟางมาปลูกไว้เพื่อ แม่ชีแม่ขาวญาติโยมทั้งหลายแหล่จะได้เข้า ทำบุญเข้ามา ปฏิบัติธรรม ในส่วนของส่วนนี้เป็นส่วนของแม่ชีแล้วก็ลานตรงนี้จะเป็นลาน ที่ใช้ในการ เทศนาของพระภิกษุนะครับในส่วนนี้นะครับ กำลังเตรียมงานกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับกับการ ที่จะทำนะครับ การพร้อม ปฏิบัติงานนะ นี่คือธรรมาสน์นะครับ ใช้ ปูนนะครับทำนะครับไม่ใช่ต้นไม้นะครับ ทำให้มันเหมือนกับต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะไรเงี้ย ซึ่งสุดยอดฝีมือของการทำไม่ใช่ธรรมดาครับ ดูครับ สวยงามมากๆครับกับการทำปีนี้เป็นปีที่2ครับที่ใช้ อันนี้นะครับใช้ธรรมาสน์นี้ในการเทศนาของพระภิกษุสงฆ์ ทางนี้กำลังปูกระเบื้องกำลังทำอะไรอยู่เยอะแยะมากมายครับกับการปรับปรุงซึ่งปีที่แล้วเป็นการเตรียมพร้อมเริ่มต้นอาจจะยังไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับปีนี้ก็กำลังจะ ทำอะไรเยอะแยะมากมายมากขึ้นกว่าเดิม ก็ว่ากันไปครับนี่ครับ งานก็จะเริ่มในวันที่ 19นะครับในการปฏิบัติธรรม วันที่ 19นะครับ ของวัด เข้างานปริวาสกรรมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะมีโอกาสได้เข้ามาถ่ายทำหรือเปล่า <laughs> หรือมีแค่โอกาสในการที่จะ <laughs> มาช่วยงานมาทำอะไรประมาณนี้แต่ว่า ในส่วนของการที่จะ เข้ามาร่วมงานก็คอยดูอีกทีครับว่าจะ มีโอกาสทำไหมครับ ก็ไม่ว่ากันครับ บางครั้งบางทีไม่เหลือเขาเรียกว่าจิตเริ่มต้นดีที่สุดนะครับ <laughs> สุดท้ายจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ ครับอันนี้ก็คงจะมีประมาณแค่นี้ครับกับการที่มาดูความพร้อมในการที่จะ จัดงานเข้าปริวาสกรรม ของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ว่าไปครับ แต่ละครั้งแต่ละทีแต่ละโอกาสของมันก็ค่อยว่าไปครับ ที่นี่เป็นวัดบ้านนะครับไม่ใช่วัดป่า เหมือนภู ดานใหญ่นะครับเป็นคนละที่กันครับ อันนี้เป็นที่ที่ อยู่ในมาใกล้ๆบ้านนะครับไม่ต้องไกลถึงขนาดนั้นอันนั้นไปไกลครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บางคนเขาก็มองว่าบ้าอะไรไปทั้งวัดบ้านไปทั้งวัดป่า <laughs> ทำไงได้ล่ะครับเรามีสายเยอะ <laughs> สายบุญสายบุญนะครับมีทั้งสายปฏิบัติมีทั้งสาย บ้านนะครับก็ว่ากันไปครับ แต่สายบ้านนี่ก็คือเริ่มตั้งแต่นู่นแหละพ่อกับแม่นั่นแหละเป็นคนชวนเป็นคนพาให้มาเรียนรู้การปฏิบัติการใช้ ชีวิตกับ แบบพุทธนะครับแบบชาวพุทธนะครับแบบบ้านๆของเรานะครับ พ่อแม่ว่าอยู่ใกล้บ้านก็เอาตรงนี้ก่อนนะครับจะไปที่อื่นก็ค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ คงจะมีแค่นี้แล้วกับการที่นำเสนอ <laughs> พื้นที่เพราะว่าบางครั้งบางทีพอถึงเวลาเข้ามาทำเข้ามา จัดการเข้ามาอะไรเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะถ่ายครับ วันนี้หลังจากวันเข้ามาทำบุญตักบาตรก็เลยถ่ายให้ดูถ่ายให้ชมกับการเตรียมพร้อมงานนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ที่ใส่ อัฐิของชาวบ้านนะครับซึ่งปกติจะอยู่ริมนี้ครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่เป็นรั้วไปนะครับแต่ว่าเจ้าอาวาสมองว่า กำแพงมันไม่ค่อยดีท่านก็เลยมี ศรัทธาจากญาติโยมมาช่วยทำกำแพงก็เลยต้องขนจากตรงนี้ครับขน ธาตุเขาเรียกธาตุใช่ไหมธาตุใส่อัฐินะฮะ พี่น้องเอาที่ล่วงลับไปแล้วก็จะมาทำธาตุตั้งไว้เรียงตรงนี้แต่หลังๆมา ท่านมองว่าเดี๋ยวค่อยทำใหม่ค่อยทำอะไรเงี้ยก็จะมีส่วนที่ไปอยู่ตรงนู้นในอุโบสถที่ทำช่องเอาไว้นะครับทุกวันนี้หลังจากอุโบสถสร้างเสร็จนะครับท่านก็เลยมาทำกำแพงนะวัดนะครับ เนี่ยสร้างกำแพงใหม่ ปกติกำแพงก็จะชนตรงนี้นะครับท่านก็ทำใหม่ให้มัน ดูดีดูสวยงามขึ้นนะใครจะมาทำพญานาคทำอะไรต่อไปก็คงจะได้ว่ากันนะครับแต่ตอนนี้ก็คงจะได้ทำประมาณนี้กันไปก่อนไปเรื่อยๆครับ ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่า คอยทำไป <laughs> ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ <laughs> ก็ว่าไปครับในแต่ละครั้งแต่ละคราวแต่ละคนก็ว่าไปครับการทำบุญกับการ สร้างนะครับ มันก็จะมีอยู่บ้างนะครับ การทำบุญนะครับ พอเอาไปไว้เสร็จก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อนะครับ ท่านเจ้าอาวาสท่านเป็นงานศิลปะของท่านอยู่แล้วครับ <laughs> ดูก็ได้ครับดูเล็กๆน้อยๆครับการที่ มันแตกมันพังท่านก็เอามาตัดมาทำใหม่เงี้ยเนี่ย เสาเป็นเสาธงเป็นอะไรเงี้ยเนี่ย ตรงยอดตรงฐานเป็นกระถางต้นไม้เป็นที่นั่ง <laughs> สุดยอดของจินตนาการของเจ้าอาวาสท่านนะครับ <laughs> กับการที่ทำกับการที่สร้าง ไม่ใช่ว่าจะเอาลงมาทิ้งนะครับเนี่ย ท่านก็จะอาศัยว่าเอาส่วนนี้ไปทำมานั่นเอาอันนี้ไปทำไอ้นี่ เอาไปสร้างที่นั่งที่นอน <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาครับกับการจินตนาการในการทำในการสร้างนะครับ เหมือนเช่น ที่นั่งใต้ร่มไม้อย่างเงี้ย ท่านก็ มาทำนะครับ <laughs> ท่านก็ทำเอาไว้เผื่อมีคนวางของเผื่อมีคนมานั่งอะไรเงี้ยนี่แหละคือความที่ เจ้าวาดท่าน ทำนะครับ ท่านก็ทำไปหลายอันหลายชิ้นนะครับการที่นั่ง <laughs> ทำไปเรื่อยๆครับนี่เดี๋ยวอีกไม่นานต้นไม้แถวนี้ก็จะมีฐานมันอย่างนั้นแหละเป็นฐานเป็นที่นั่งเป็นอะไร ท่านเจ้าวาดท่านไม่ใช่ธรรมดากับการจินตนาการชอบธรรมชาติแต่ว่า อาศัยธรรมชาติที่จะมีที่นั่งที่นอนนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ ครับผมวันนี้ก็มีแค่นี้ครับกับการที่นำเสนอการทำการอะไรหลายๆอย่างนะครับ <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีครับว่า <laughs> จะมีโอกาสมาหรือเปล่าจะมีโอกาสยังไงหรือเปล่าค่อยดูกันอีกทีครับเพราะที่บ้านไม่รู้ว่า <laughs> จะอะไรยังไงครับ กับพี่สาว พี่สาวก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมาปฏิบัติธรรมหรือเปล่าถ้าพี่สาวมาเราก็อาจจะยุ่งยากที่บ้านก็ไม่ได้ทำ ถ้าพี่สาวไม่ได้มา ยุ่งยากกับคุณเหรียญก็อาจจะเป็น ผมเหมือนเดิมที่ต้องมาครับอะไรประมาณนี้ครับ บางครั้งบางทีแต่ละครั้งแต่ละคราวของการ ทำกับการร่วมอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับกับการนำเสนอนะครับขอบคุณมากๆครับนะครับสวัสดีครับนะครับ การนำเสนอ <laughs>